สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสรินทร์บุญยคง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สงขลาสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในปัจจุบันดิฉันจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สำหรับสภาพปัญหาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ นักเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจเรียน เพราะมีความเข้าใจว่า วิชาในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จะเน้นเรื่องการท่องจำ การจดบันทึก นักเรียนยังติดอยู่กับภาพจำในการจัดการเรียนรู้แบบเดิมๆ ที่คุณครูเข้ามาสอนแล้วอธิบายเพียงอย่างเดียว ทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน ไม่อยากที่จะเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ และด้วยบริบทของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล มีจุดเน้นในการวางรากฐานให้นักเรียนเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ นักคิดค้น มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดอย่างมีระบบ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ฝึกฝนให้เกิดกระบวนการคิดอย่างมีประสิทธิภาพ ครูผู้สอนจึงจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนรู้ ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจเรียน เกิดความท้าทายในการอยากที่จะเรียนรู้ และฝึกฝนกระบวนการคิด กระบวนการกลุ่ม ซึ่งจะส่งผลต่อการยกผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนต่อไป
ค่ะจากสภาพปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ดิฉันจึงได้เลือกการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของ 5E นะคะ สืบเสาะหาความรู้ ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของบอร์ดเกมสำหรับขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้แบบ 5E นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
ขั้นที่ 1 กระตุ้นความสนใจ เป็นขั้นที่ครูผู้สอนนะคะ จะนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนค่ะ เชื่อมโยงผู้เรียนเข้าสู่ความรู้บทเรียนใหม่นะคะ ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถสรุปหัวข้อที่จะเรียนได้นะคะ จึงถือได้ว่าเป็นขั้นตอนการสอนที่มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นการเตรียมความพร้อม แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนนะคะ โดยในคาบนี้ค่ะดิฉันให้นักเรียนเนี่ยได้ดูรูปภาพ 2 รูปภาพนะคะ แล้วก็ตั้งประเด็นคำถามค่ะ เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่บทเรียนนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งประเด็นในการเรียนของเราในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกค่ะ ขั้นที่ 2 สำรวจค้นหา เป็นขั้นที่ครูผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือศึกษา สังเกตหรือร่วมกันสำรวจค่ะ เพื่อให้เห็นขอบข่ายของประเด็นที่ตั้งใจที่จะศึกษานะคะ การรวบรวมข้อมูลที่จะนำไปสู่การสร้างความเข้าใจในประเด็นต่างๆ เมื่อนักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องประเด็นที่จะศึกษาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดการลงมือปฏิบัติในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ แล้วก็สำรวจตรวจสอบโดยใช้วิธีการต่างๆ เช่น การอ่านค้นคว้าข้อมูลจากเอกสารหรือแหล่งต่างๆนะคะ จนได้ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องในประเด็นที่ต้องการที่จะศึกษาค่ะ ในขั้นนี้ค่ะครูผู้สอนก็จะใช้กระบวนการนะคะ แบ่งนักเรียนนะคะ แบบคละความสามารถค่ะ กลุ่มละ 6 คนนะคะจำนวน 4 กลุ่มค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ในเรื่องขององค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกนะคะ จากเอกสารประกอบการเรียนค่ะ ให้ระยะเวลา 15 นาทีนะคะ ประเด็นที่จะศึกษาค่ะครูก็ได้กำหนดเอาไว้นะคะ ว่ามีเรื่องของข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับองค์กรค่ะ วัตถุประสงค์ขององค์กร บทบาทหน้าที่แล้วก็นโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยได้สืบค้นนะคะ เพิ่มเติมได้จากทั้งในทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็ครูก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนโค้ชค่ะ ที่จะคอย ช่วยเหลือแล้วก็คอยสังเกตการณ์นะคะ ว่านักเรียนกลุ่มไหนมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ มีประเด็นอะไรในการที่จะศึกษาและมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ผ่านคุณครูผู้สอนได้ค่ะ แต่นักเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการที่จะสืบค้นข้อมูลนะคะ เพื่อนำไปสู่การทำกิจกรรมต่อไปค่ะ ในขั้นสำรวจค้นหานะคะ ครูก็ได้มีการแจ้งนักเรียนว่าเราจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะ นั่นก็คือการนำบอร์ดเกมเข้ามาเล่นนะคะ โดยวันนี้ค่ะก็นำเสนอบอร์ดเกมเศรษฐีค่ะ องค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้สืบค้นข้อมูลแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ ครูก็จะอธิบายขั้นตอนการเล่นเกมเศรษฐีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกผู้เล่นค่ะ การเลือกผู้เล่นคนแรกนะคะ จะใช้วิธีการโยนลูกเต๋าค่ะ ใครได้แต้มมากที่สุดนะคะ ผู้นั้นก็จะเป็นผู้เล่น กลุ่มแรกนะคะ แล้วก็เรียงลำดับตามไปเรื่อยๆนะคะ การโยนลูกเต๋าค่ะ จะเคลื่อนย้ายนะคะ ตัวผู้เล่นไปตามจำนวนผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แล้วก็ในการตอบคำถามค่ะ เนื่องมาจากว่าเราต้องการเน้นในทักษะของกระบวนการกลุ่มด้วยนะคะ ที่เราได้จัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ส่งตัวแทนในการสลับกันออกมาตอบคำถามค่ะ รอบละ2คนนะคะ ก็เวียนกันไปเรื่อยๆ เป็นตัวแทนกลุ่มนะคะ แล้วก็มีการบันทึกคะแนนทุกครั้งค่ะ กลุ่มไหนโดนหักคะแนนหรือได้คะแนนก็จะต้องมีการบันทึกนะคะ เมื่อทีมใดก็แล้วแต่ค่ะ ได้คะแนนถึง 30 คะแนนก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะสำหรับคำถามที่เราจะใช้ในเกมเศรษฐีนะคะ เนื่องมาจากว่านักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของกระบวนการคิดนะคะ ประเด็นคำถามต่างๆ จึงเป็นลักษณะของประเด็นคำถามในเชิงคิดวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ค่ะ ก็มีในส่วนของภาพกิจกรรมนะคะของการเล่นเกมเศรษฐีมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
คาถา เอาห้าเอาห้าไปไหนจ๊ะ ห้าจ้ะห้าเอา โอเค ห้าเป็นบัตรคำถามนะคะโอเคฟังคำถามดีๆนะคะ คำถามข้อนี้ถามว่า ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายประเทศเข้าร่วมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายประเทศเข้ารวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ข้อ 1 องค์กรการค้าโลกมีนโยบายให้การสนับสนุน ข้อ 2 ปริมาณการค้าระหว่างประเทศของโลกเพิ่มในอัตราที่สูงขึ้น ข้อ 3 การแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศมีความรุนแรงมากขึ้น ข้อ 4 ประเทศที่เคยเป็นประเทศสังคมนิยมหันมาทำการค้าระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ฟังซ้ำอีกรอบนะคะ ฟังซ้ำอีกรอบนะ ตั้งใจมีสติมีสติค่ะ เหมือนเราตอบคำถามนางงาม ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายประเทศเข้าร่วม รวมกลุ่มทางด้านเศรษฐกิจนะคะ 1 ค่ะ องค์กรการค้าโลกมีนโยบายให้การสนับสนุนยืนแบบเชิดเหมือนนางงาม ข้อ 2 ปริมาณการค้าระหว่างประเทศของโลกเพิ่มในอัตราที่สูงนะคะ ข้อ 3 ค่ะ การแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ ประเทศที่เคยเป็นประเทศสังคมนิยมหันมาทำการค้ามากขึ้น คำตอบค่ะ คือข้อที่
ก็ขอทบทวนคำถามนะคะ ก็คือว่าพวกหนูทั้งสามคนนะคะ ก็ขออนุญาตตอบข้อที่สามค่ะ Thank you.
โอเค เรามาดูกันค่ะว่าคำตอบข้อที่ 3 ถูกต้องหรือไม่นะคะสำหรับข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 3 ค่ะ อ้าวข้อที่ 3บวกเพิ่มไปกี่คะแนนลูก 4 คะแนนเขียนไปเลยค่ะ 4 คะแนนโอเค ไปต่อค่ะทีมต่อไปทีมต่อไป
สำหรับกลุ่มนี้ไปตกอยู่ที่เสี่ยงโชคนะคะ กลุ่มนี้ไปตกอยู่ที่เสี่ยงโชคนะคะ กลุ่มของเขาสิ่งที่ได้รับคือ เต้นเพลงไก่ย่าง10 รอบ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดบวก5คะแนน อ้าวไก่ย่างพร้อมไหม ไก่ย่างเซ็ตค่ะ ไก่ย่างเซ็ตค่ะอ้าวไก่ย่างเซ็ตค่ะ ไก่ย่างเซ็ต 3 4
ขั้นที่ 3 อธิบายความรู้ เป็นขั้นที่ครูผู้สอนนะคะ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนนะคะ เป็นการให้คำแนะนำ การตั้งคำถามให้กระตุ้นความคิดนะคะ ให้กับผู้เรียนให้ค้นหาคำตอบนะคะ แล้วก็มาทำการวิเคราะห์แล้วก็สรุปนะคะสำหรับในขั้นนี้ค่ะ จะเป็นขั้นที่ฝึกให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้สมองในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์นะคะ อย่างเป็นระบบนะคะ ในกระบวนการตรงนี้ค่ะ ครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ โดยใช้สื่อก็คือ PowerPoint นะคะ ที่พูดถึงเรื่องขององค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกนะคะ แล้วก็จะใช้การตั้งคำถามนะคะ เป็นการกระตุ้นความคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนคิดว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ หรือว่า IMF เนี่ยมีบทบาทที่สำคัญอย่างไรบ้างนะคะ
IMF เนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทในการดูแลในเรื่องของการเงินระหว่างประเทศเนาะ โดยเน้นในเรื่องของแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดดุลชำระเงินให้กับประเทศนั้น เพื่อสร้างเสถียรภาพทางด้านการค้าระหว่างประเทศเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของเขานะคะ แล้วนักเรียนลองมองต่อค่ะว่า องค์กรนี้มีข้อดี ข้อเสียยังไงบ้าง องค์กรนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ เอาข้อดีก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มต้นด้วยข้อดีก่อนว่าไงลูก
ถ้าเกิดเป็นข้อดีผมก็คิดว่าแบบเหมือนประเทศไหนที่แบบเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาแบบฉับพลันเขาก็แบบวางใจได้เพราะว่ายังมีแบบ IMF ที่คอยช่วยเหลือเขาเขาสามารถแบบไปกู้เอาเงินมาแบบช่วยเสริมตรงที่มันขาดจากประเทศของเขาได้
ถูกต้องเลยเพื่อนตอบได้ดีมากค่ะ นะคะมีอะไรอีกไหม
ขั้นที่ 4 ขยายความเข้าใจ เป็นขั้นที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ที่เกิดขึ้นไปคิดค้นสืบค้นต่อไปเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างความรู้ใหม่โดยเชื่อมจากประสบการณ์เดิม เพื่อขยายความรู้ความเข้าใจให้กว้างขวางมากขึ้น สำหรับในขั้นนี้นะคะ จะเป็นขั้นของการฝึกสมองของผู้เรียนให้ใช้ความสามารถในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างมีคุณภาพ แล้วก็สร้างวิสัยทัศน์ให้กว้างไกลนะคะ ครูก็เลยใช้วิธีการคือจากที่นักเรียนได้นำความรู้จากการศึกษาค้นคว้าจากการอธิบายร่วมกันในห้องเนี่ยนะคะ ไปเป็นพื้นฐานในการที่จะทำใบงานนะคะ ตามที่ครูมอบหมายเป็นการบ้านแล้วก็นำมาส่งครูในคาบถัดไปค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ 5 การตรวจสอบผล เป็นขั้นที่ครูผู้สอนนะคะ จะประเมินมโนทัศน์ของผู้เรียนค่ะ โดยตรวจสอบความคิดที่เปลี่ยนไปนะคะ หรือว่าความคิดรวบยอดที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ การตรวจสอบทักษะจากการตอบคำถามความคิดรวบยอดนะคะ เพื่อเป็นการดูว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็สำหรับในกระบวนการขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะใช้ในการตั้งประเด็นคำถามนะคะ ในการที่จะดูความคิดรวบยอดของนักเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เองนะคะ เราก็ต้องการที่จะดูว่า ความคงทนของความรู้ของนักเรียนเนี่ยจะคงมีมากน้อยเพียงใด เพราะว่าเราใช้กิจกรรมในส่วนของบอร์ดเกมเข้ามาเล่นเกม เขาจะได้รับแค่ความสนุกอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบความรู้ของผู้เรียน โดยมีการให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อเป็นการดูว่าความรู้ที่ได้รับเนี่ยคงทนมากน้อยเพียงใด แล้วก็สามารถคิดวิเคราะห์ได้มากน้อยเพียงใดด้วยค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการที่ดิฉันได้เลือกการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบ 5E สืบเสาะหาความรู้ ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้ด้วยบอร์ดเกมนะคะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ คือ 1 ค่ะ ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความกระตือรือร้นในการเรียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น จากการที่ครูได้ฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้มีการสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ ได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีการตั้งเงื่อนไขว่าจะมีการแข่งขันบอร์ดเกมเข้ามาค่ะ เป็นการท้าทายความสามารถของผู้เรียนนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นในการที่จะสืบค้นข้อมูลต่างๆ และดูกระบวนการกลุ่มของตัวเองดีมากขึ้นค่ะ อย่างที่2ค่ะ ผู้เรียนได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานควบคู่กันไปนะคะ เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ มีความสุขทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ 3 ค่ะ เป็นการปรับมุมมองความคิดของผู้เรียนนะคะ ในการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ว่าไม่ใช่มีแค่การท่องจำ การจดบันทึก หรือการที่ครูผู้สอนเนี่ยเข้ามาในห้องแล้วก็บรรยายอย่างเดียวนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยอยากที่จะเรียนรายวิชาสังคมศึกษามากขึ้นค่ะ 4 ค่ะ ได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะกระบวนการกลุ่มให้กับผู้เรียนนะคะ จากการใช้การเรียนรู้แบบ 5E นะคะ แล้วก็การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของบอร์ดเกมค่ะ ได้มีการทบทวนความรู้ด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจะแข่งขันเกมค่ะ ดังนั้นทักษะกระบวนการกลุ่มจึงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และคำถามที่ใช้ในบอร์ดเกมก็ยังเป็นคำถามในเชิงลักษณะของการคิดวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งในส่วนของการเรียนในส่วนของขั้นตอนของ 5E ก็มีการสอดแทรกคำถามในเชิงลักษณะของการคิดวิเคราะห์อยู่ตลอดค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นการส่งเสริมทักษะในรายวิชาสังคมศึกษาได้เป็นอย่างดี เช่น ทักษะกระบวนการกลุ่ม ทักษะการคิดวิเคราะห์ เป็นต้นค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในส่วนของสภาพปัญหาแรงบันดาลใจ การจัดการเรียนการสอน และผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ดิฉันก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์นะคะสำหรับในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ และเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รับชม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ